คุณฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ก่อได้เยอะแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ มาอัปเดตให้กับ เอฟ ซี ดู ก่อยามคืนนำด้วยค่ะ พี่น้องปูนบ้านเบิด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าแถวแล้วค่ะ ใกล้จะเสร็จยังคะคุณฤทธิ์ค่ะ
จนแล้ว
จวนแล้ว
สามก้อนน่าจะ หมดเลย
อีกกี่ก้อนนะ
อีกสองสามก้อนก็ครบแถว
กุลิศต้องมุงขึ้นไปถึงโน่นแหละ ถึงสังกะสีนั่นแหละหนูจะได้ไม่เข้า
โอ้ยจะเข้าเหมือนเดิมแหละ
ฮะ
สังกะสีมันเป็นร่องเหมือนเดิม
ไม่แต่เอาเข้าไปสูงสูง
เอาแค่ไม้นี่แหละแล้วก็ตีตะข่ายเอา
เอาเหรอ
ลมจะได้โกกได้นี่มันชื้นข้างล่างมันชื้น
เหรอได้โกกลมเจ้ด้วยใช่ไหม
ตีตะข่าย
นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะฝีมือคุณสำริดตุลากันค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งเด้อค่ะเด้อที่เฮ็ดเอ ที่เก็บข้าว นี่ค่ะ ข้าวออกรวงแล้ว รีบสร้างที่เก็บข้าวแล้วค่ะ
ตั้งโดมหมดเลยเนาะ
สร้างอะไรนะ
ตั้งโดม
<laughs> สร้างดง <laughs> โครงการโครงการก็คือจะฉาบแล้วก็ทาสีด้วยค่ะปูกระเบื้องด้วยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ จัดไปเลยค่ะ ป้องกันความชื้นป้องกันหนูด้วย ที่เก็บข้าวเก็บข้าวแล้วก็น่าจะเก็บของ เก็บของด้วยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ นี่ค่ะ มาดูคุณสมฤทธิ์ตุลากัน ช่าง ช่าง ช่างอะไรพี่เรศพี่เป็นช่างอะไร
ช่างเถอะ
สารพัดช่าง
ช่างเถอะ
สารพัดช่างหรือช่างเถอะ คุณฤทธิ์บอกว่าช่างเถอะ นี่ อีกกี่ก้อนพี่สองก้อนใช่ไหม ขึ้นไปอีกสองก้อน ไม่ขึ้นข้างบนไง สองก้อน
ก้อนเดียวก็น่าจะถึงแล้ว
สองก้อน อีกสองก้อนเลย เอาให้เลยคาน เลยคานไปเลย จะได้ปิด
คานแล้วจะไปตีตะปูตรงไหนล่ะ
ฮะ
จะไปตีตะปูเข้าตรงกับตรงไหน
ไปตีตะปูทำไมอ่ะ
เอาก็ตีตะข่ายไง
ฮะ
ตะข่ายมันเป็นช่องลมช่องเลย
ตะข่ายนี่ต้องตะข่ายถี่เลยนะ เดี๋ยวยุเดี๋ยวอะไรนะเข้านะ เดี๋ยวหนูเข้า
นี่ไงถึงแค่นี้ตรงนี้ก็ตีตะข่าย เนี่ยช่องนี้ตะข่ายเพื่อที่จะให้ลมโกก ไม่มีลมโกกก็ ข้าวขึ้นลาหมดแล้ว ออกหนอหมดแล้วมันชื้นแล้วหน้าฝน
ดูความคืบหน้า ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูความความคืบหน้าของคุณสำริดตุลากัน ที่สร้าง ที่เก็บข้าวค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ คุณฤทธิ์บอกว่าสร้างโดม <laughs> นี่ค่ะ โอ้วิริศยอดเยี่ยมมากเลยค่ะบังตรงเนี้ยค่ะ สุดยอดเลย ลูกพิลิตแน่นเปี้ยเลยเนาะ ปูนเนี่ย กำแพงอ่ะ แน่นเอียดเลย สุดยอดเลย พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ทำเยอะอยู่ค่ะ เพราะว่าไม่ได้พาคุณพ่อไปหาหมอ สองวันค่ะ วัน อาทิตย์กับวันจันทร์ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ใกล้จะหมดปูนแล้วค่ะ ปูนที่ผสมไว้ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ คุณฤทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ